หนูดีมันด้วยจ้า
เฮ้ยพี่ดีน้องไนล์ทำไมเล่นหวาดเสียวจังเลยอย่างนี้ไม่ได้การละพี่ดีน้องไนล์มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อะไรหรอคะมามี
พี่ดีน้องไนล์เมื่อกี้มามีเห็นเล่นเครื่องเล่นน่ะเล่นหวาดเสียวจังเลยเดี๋ยวก็ตกลงมาแขนหักแล้วไกวแรงขนาดนั้นน่ะหัวไหล่หลุดได้นะรู้เปล่า
ค่ะมามี
ครับมามี
ที่หลังหนูจะเล่นให้ระวังกว่านี้นะคะ
แล้วก็ที่สูงๆน่ะอย่าไปปีนนะเดี๋ยวตกลงมาแข้งขาหักเอาเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะมามีงั้นหนู
เล่นให้ระวังระวังนะ
ปะ
เฮ้ย จะเป็นไรไหมเนี่ย
เบื่อแล้วอ่ะน้องไนล์เราไปหาอย่างอื่นเล่นกันดีกว่านี่แม่อย่าพี่ดี อะไรที่มันหวาดเสียวหวาดเสียวอ่ะน้องไนล์เฮ้ยพี่ดีมามีสั่งบอกว่าห้ามไว้ อย่าไปเล่นอันที่อันตรายอันตรายเฮ้ยน้องไนล์กลัวไปได้ ถ้าน้องไนล์ไม่พูดพี่ไม่พูดมามีจะรู้ไหมล่ะ เฮ้ย ก็ได้ก็ได้ พี่ดีปะไปเล่นอันนู้นกันดีกว่า เฮ้ยอันนี้เหรอพี่ดี แล้วคุณจะตาย พี่ดีถ้าตกลงไปมันจะข้างขาหักนะพี่ดีโอ้ไม่เป็นไรหรอกน้องไนล์ตามพี่มา เย้ เห็นไหมน้องไนล์มาเร็วๆตามพี่มาเลยเนี่ยพี่ยังทำได้เลย เฮ้ย เอาก็เอา เฮ้ยเดี๋ยวจังเลย เย้ หาอะไรที่มันหวาดเสียวกว่านี้ดีกว่าน้องไนล์ อ่ะหรือยังสนุกแยะ ไปกันเลยพี่เอาหวาดเสียวหวาดเสียวนะ โอเค เอาอันนี้น้องไนล์หวาดเสียวดีไปกันเลยพี่ดี เจ็บ เฮ้ย น้องไนล์ เฮ้ยน้องไนล์เป็นไงบ้างไหนพี่ดูซิขยับได้ไหม เจ็บไหมอย่างนี้ โอ้โอ้โอ้เจ็บพี่เจ็บ ดูไม่ไหวแล้วเรียกมามีดีกว่ามามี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  มามี
เฮ้ยพี่ดี เกิดอะไรขึ้นนะลูก
น้องไนล์ตกจากตรงนี้
โอ้ยทำไมมันสูงอย่างนี้โอ้ยน้องไนล์ไม่ต้องร้องน้องไนล์ไม่ต้องร้องน้องไนล์หยุดร้องก่อนนะเจ็บตรงไหนคะบอกมามี
ตรงนี้ครับเจ็บตรงนี้ค่ะ
อุ้ยเจ็บขา
เราพาน้องไนล์ไปโรงพยาบาลก่อนไหม
อุ้ย สงสัยเดี๋ยวนะอุ้ยยืนได้หรือเปล่าไหนนี่
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวหนูแบกเอง
เหรอเอาเดี๋ยวเราพาน้องไนล์ไปหาหมอดีกว่าถ้างั้นออกไปโอ้ยตายแล้วอันตรายมากเลยอ่ะพี่ดีบอกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ละครนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จำไว้นะคะว่าอย่าไปเล่นตรงที่อันตรายเพราะว่าอาจจะตกลงมาเหมือนน้องไนล์ได้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย